สภาวันนี้เป็น มติอัปยศ สะท้อนชัดเจนว่าวุฒิสภาแห่งนี้มีเจ้าของ สั่งการได้ ไม่ว่าต้องการอะไร จะสามารถกดปุ่มและให้เดินหน้าไปตามนั้นได้ สิ่งที่ดิฉันถูกกระทำ ก็คือการพยายามที่จะเรียกร้องให้การจัดกรรมาธิการเป็นไปตามกลุ่มอาชีพ เป็นไปตามความถนัด แต่กลับถูกลงมติ ให้ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นี่คือการสมคบคิดกันมาตั้งแต่ต้น นี่คือการใช้นิติสงครามในการที่จะมาเล่นงาน คนที่เห็นต่าง คนที่ออกมาต่อต้าน คนที่ออกมาต่อสู้ ให้เกิดความถูกต้องยุติธรรมขึ้นในแผ่นดินนี้ สื่อมวลชน ช่วยสื่อสารกับประชาชน ว่าสวนันทนายังจะต่อสู้ต่อไป ดิฉันจะไม่แตกสลาย ดิฉันจะต่อสู้ให้กับพี่น้องประชาชน และดิฉันจะไม่สยบยอม กับสีน้ำเงิน ดิฉันจะไม่ยอมให้สีน้ำเงินมากินรวบประเทศไทย